สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by โคเรียวันนี้จะนำวิธีการเพาะกล้าแบบเกาหลีมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ โดยเรานำเอาข้าวที่บ่มไว้2 วันแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยจะนำมาลงกระบะเพาะ เราสังเกตเห็นเมล็ดข้าวนะคะ จะเห็นว่าทุกเมล็ดเขาปริตาออกมาหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะมา ลำเลียงใส่กระบะเพื่อที่จะนำไป เพาะลงแปลงใหญ่นะคะ โดยลำเลียงในเครื่องเพาะกล้านะคะ เครื่องนี้ก็เป็นเครื่องเก่านะคะ ถ้าเครื่องใหม่นี้เขาระบบเขาจะ สะดวกสบายกว่านี้นะคะ โดยที่เราไม่ต้อง กรอกดินลงกระบะเลยนะคะ ก็จะทำให้หมดเลยค่ะ แค่ผ่านไป1 ชั่วโมงนะคะ เมล็ดข้าวงอกยาวเลยนะคะ ก็เลยต้องรีบทำตอนเช้าค่ะ วันนี้เราจ้างแรงงาน2 คนนะคะมาช่วย ในการลำเลียงเพาะข้าวนะคะ หลังจากที่เรา ลำเลียงลงกระบะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมากองรวมกันอยู่หน้าบ้านนี้นะคะ กองไว้โดยมีผ้าห่มนะคะ มาคลุมแล้วก็ ผ้าพลาสติกมาคลุมอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้ความอบอุ่นเขาจะได้งอกออกทุก เมล็ดนะคะ แล้วก็อัตราการงอก 100% นะคะ เราจะคลุมไว้ก่อน 4 วัน วันที่ 5 ก็นำลงแปลงใหญ่ได้เลยค่ะ จะเห็นว่าในการเพาะกล้าในเกาหลีนั้นเขาทำเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็พิถีพิถันมากนะคะ ถ้าคนไม่มีประสบการณ์ในการทำก็คงทำไม่ได้นะคะ กว่าจะได้ประสบผลสำเร็จมาทุกวันนี้ก็ใช้เวลาในการเรียนรู้หลายปีเหมือนกันนะคะ การทำนาในเกาหลีนั้นลงทุนค่อนข้างสูงมากนะคะ ซื้อตั้งแต่ดินค่ะ ดินกระบะเพาะ เครื่องลำเลียง ทุกอย่างซื้อหมดเลยนะคะ ค่าจ้างแรงงานด้วย ค่าจ้างแรงงานนี่ก็ตกคนละ 3,000 บาท ทำงานครึ่งวันก็ให้เต็มวันไปเลยนะคะ ปีไหนที่มีราคาข้าวตกต่ำชาวนาก็จะออกไปประท้วงนะคะ เพื่อเรียกร้องราคาข้าว เพราะว่ามันลงทุนเยอะไม่คุ้มกันเลยค่ะ ค่ะวิธีการลำเลียงเมล็ดข้าวลงกระบะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามมาใต้คลิปได้นะคะ แล้วก็วิธีการเพาะกล้ายังมีต่อ EP4 นะคะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากจะชมต่อก็ กดติดตามไว้เลยนะคะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ ช่วงตอนเที่ยงแม่ย่าก็ทำอาหารรอนะคะ ต้มโจ๊กถั่วแดงค่ะ วันนี้ก็ทานอาหารที่บ้านไม่ได้ไปร้านอาหารนะคะ เพราะว่าร้านอาหารหยุดวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้รอชมต่อ EP หน้าค่ะ และช่วยเป็นกำลังใจชมคลิปโดยไม่ข้ามโฆษณาก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
내탕이요?